โปรเจกต์นี้นะคะโอนเรียกว่าโปรเจกต์ Messy to Cozy เปลี่ยนบ้านที่รกให้เป็นบ้านที่น่าอยู่นะคะ
ฟังก์ชันคือจะเป็นห้องสมุด slash ห้องของเล่นเด็กๆค่ะ
ห้องสมุดแล้วก็เป็นห้องของเล่นเด็ก โอเคค่ะ เราได้รับโจทย์จากคุณเจ้าของบ้านแล้วนะคะ จริงๆก็เป็นเพื่อนโอนเองนะคะ คุณปาล์มนะคะเขาอยากจะได้ห้องนี้ให้เป็นห้องของเล่นของลูกชายเขาสองคนนะคะ เด็กๆก็จะเล่นในห้องนี้ด้วย แล้วก็เป็นห้องที่เก็บหนังสือเป็นห้องสมุดด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็คือการ move ของที่อยู่บนพื้นออกให้หมด เอาไปวางกองไว้ข้างนอกนะคะ โอนก็ทำการย้ายของที่อยู่ในชั้นวางของต่างๆ ออกไปข้างนอกนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของขยะละ ที่เราไม่ใช้กล่องต่างๆที่เราเอ่อ unpack ออกมานะคะ ตรงนี้ก็พร้อมที่จะทิ้ง ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นของที่ไม่เกี่ยวกับในห้องนั้น คือไม่ใช่หนังสือ แล้วก็ไม่ใช่ของเล่นเด็ก หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นอยู่อะเราจะเปลี่ยนมุมอะไรยังไงไหม เอาละค่ะ แล้วงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การ make over ห้อง หนังสือแล้วก็ห้องของ เบบีตอนแรกเนี่ย เราจะเห็นว่าของเนี่ยค่ะจะวางอยู่อย่างแบบ สุ่มๆกันกระจัดกระจายไม่มีการแยกประเภทนะคะ แล้วก็บางอย่างก็เป็นของไม่ได้ใช้ บางอย่างเป็นของใช้มันปนมั่วกันไปหมดนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ห้องหนังสือ แล้วก็ห้องของเล่นของเด็กมารวมอยู่ในที่เดียวกัน ซึ่งก็สามารถใช้งานได้จริง มุมขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็น มุมที่เป็นชั้นวางของเล่นนะคะ เป็นชั้นวางของเล่นต่างๆที่เป็นรถ ตรงนี้อ้วนก็เป็น let's say ว่ามันเป็นโรงจอดรถ มีบ้านแล้วก็มีรถนะคะ ส่วนมุมนี้ค่ะก็เอาไว้ให้น้องเนี่ยนั่งเขียนวาดรูปการ์ตูนเล่นๆนะคะ ตรงนี้ค่ะพื้น เนื่องจากว่า เด็กเขาชอบนั่งเล่นกับพื้นเนาะมันก็เลยเอาหมอน เนี่ยค่ะ เออไม่ใช่หมอนเป็นเบาะเอามาวาง วางไว้ให้เขาเวลานั่งเล่นอะไรเขาจะได้ไม่เจ็บไม่เจ็บก้นเนาะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาที่มันจัดใหม่นะคะ ตอนแรกโซฟามันคือเหมือนไม่ได้ใช้งาน พอเรามาจัดใหม่เราเอาหมอนวางให้สวยงาม เดี๋ยวมันต้องใช้มันได้ใช้แน่นอน ส่วนมุมนี้ค่ะวันตั้งใจทำให้เป็นมุมเป็นมุม art เป็นแกลเลอรี่ของเด็กนะคะ คืออ้วนก็ถามคุณแม่ของน้องว่าน้องมีพวกเอ่อพวกงานชิ้นงานศิลปะที่ไปทำจากที่โรงเรียนมาบ้างไหมเงี้ยก็เขาก็บอกว่ามีเยอะเลยก็ไปรวบรวมมาแล้วก็มาติดให้ว่าให้มันเป็นมุมที่เหมือนแบบเป็นแกลเลอรี่ของน้อง น้องจะได้โชว์ผลงานตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ชั้นตรงนี้ตอนแรกก็วางทีวีอยู่ทีวีก็ไม่ได้ใช้ ก็เอาทีวีออกไป แล้วก็เอาชั้นนี้มาวางดอกไม้เพื่อเป็นการตกแต่ง แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ วางอาหารเวลาคุณพ่อคุณแม่อาจจะป้อนน้อง ป้อนข้าวน้องในนี้ก็สามารถเอาวางจานอาหารได้นะคะ มุมนี้ก็คือแค่เรียงหนังสือให้เรียบร้อยเฉยๆ ก็จะเป็นมุมนิทานมุมหนังสือของเด็กนะคะ หนังสือการ์ตูนหนังสือนิทานค่ะ แล้วก็ส่วนชั้นนี้ค่ะ ก็จะเป็นหลักๆหนังสือนะคะ แล้วก็มีทั้งหนังสือของผู้ใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่น้องแล้วก็ของน้อง แล้วส่วนข้างล่างเราก็วางของเล่น ตั้งใจที่จะวางหนังสือไว้ข้างบน เพราะว่าหนังสือส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่หยิบเนาะ แล้วข้างล่างเนี่ยบางทีเด็กอาจจะหยิบของเล่นมาเล่นเองได้ เราก็เลยไม่อยากจะวางให้มันสูงมากก็เลยวางไว้ข้างล่างค่ะ อยากจะบอกว่าคอนเซปต์ของอวนนะคะในการ make over เนี่ย อวนจะไม่ใช้งบประมาณอะไรเลย คือ คือถ้าโดยปกติเราไป make over เนี่ย การ make over ส่วนใหญ่ต้องใช้งบ ต้องการเปลี่ยนลุคโดยการใช้งบต้องมีการซื้อของใหม่ถูกไหมซื้อ prop ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้ออะไร แต่คอนเซปต์ของอวนโจทย์ครั้งนี้คือ เราจะไม่มีการใช้งบประมาณใด ๆ เลย เราจะไม่มีการซื้อของใหม่เพิ่มเลย เราจะเอาของที่มีอยู่แล้วมา arrange ใหม่ มาจัดเรียงใหม่ ใช้ของที่เขามีอยู่แล้วทั้งหมดอะค่ะ เอามาจัดมาเรียงใหม่ให้กลายเป็นลุคใหม่ที่น่าอยู่กว่าเดิม ว้าวชอบไหมครับ ชอบไหมลูก ชอบชอบเหรอ ชอบเหรอ ยิ้มชอบใช่ไหม
มาเดินดูซิมาเดินทัวร์